เก็บตกจากสอบนักธรรมเอก EP 2เนี่ย จะพูดถึงเรื่องของการตั้งวัดตั้งวาเนี่ยหลายคนก็จะ สงสัยว่า ไอ้วัดที่เขาเถียงกันอยู่ใน YouTube เนี่ยทำไมวัดเป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้ สำนักสงฆ์เป็นยังไงที่พักสงฆ์เป็นยังไง และสำนักปฏิบัติธรรมมันมีแตกต่างกันอย่างไรบ้าง อันนี้ ก็จะมาเล่าให้ฟังเอาเป็นภาษาชาวบ้านชาวบ้านส่วนรายละเอียดที่อยากจะ ทำกันจริงๆจังๆเนี่ย <coughs> จะต้องไปปรึกษาเจ้าหน้าที่ของเขานะครับ <coughs> เป็น เจ้าหน้าที่ที่เป็นเขาเรียกว่าสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติหรือว่า สำนักพุทธประจำจังหวัดนะอันนี้จะเป็นผู้ดูแลขึ้นอยู่สำนักนายกเนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กระทรวงศึกษาเหมือนเดิมนะแต่ก่อนจะซึ่งกระทรวงศึกษาแต่นี้ก็เปลี่ยนใหม่เป็นขึ้นจาก สำนักนายกหมดแล้วนะสำนักพุทธศาสนาแห่งชาตินะ คราวนี้เนี่ย การตั้งวัดหรือว่าไอ้ตัววัดเนี่ย มันเป็นยังไงนะวัดที่สมบูรณ์เลยเนี่ยนะก็เรียกเป็นวัดที่มันมีใบตาตั้งวัดนะต้องมีใบตาตั้งก่อนนะ แล้วก็มีวิสุงคามคืออันหนึ่งคือใบอนุญาตในการตั้งวัดอีกอันหนึ่งคือใบอนุญาตในการทำไอ้ อุโบสถอ่ะเขาเรียกว่าวิสุงคามหรือว่าไอ้ที่มีไอ้ลูกนิมิตอะไร ที่มีสีมาที่เขาทำไอ้สีมาสวดถอดสวดถอนอะไรกันอ่ะอันนี้เนี่ยคือเป็นวัด คือหนึ่งจะต้องมีใบตั้งวัดสองต้องมีใบวิสุงคามมีสองใบนะ เดี๋ยวส่วนที่ดินวัดที่ดินสงฆ์เนี่ยจะไปเล่าให้ฟังทีหลังว่า ไอ้ที่ดินเนี่ย การจะตั้งวัดหรือว่ามีวิสุงคามได้เนี่ยมันจะต้องมีที่ดิน ที่ยกให้วัดเนี่ยมันเป็นของสงฆ์หรือมันเป็นของกลางนะเป็นศาสนสถาน ไม่ใช่เป็นของเจ้าอาวาสหรือว่าเป็นของญาติธรรมที่เอาเข้ามานะถ้าเป็นวัดนะ คราวนี้ถ้าเป็นสำนักสงฆ์ สำนักสงฆ์เนี่ยมีแต่ใบตาตั้ง ใบตั้งวัดแต่ยังไม่มีวิสุงคาม ซึ่งอันนี้ก็ต้องที่ดินก็ต้องเป็น ที่ดินต้องพร้อมที่จะ ยกให้กับสงฆ์ คือยกให้เป็นกองกลางอาจจะเป็นใบอะไรก็แล้วแต่เลยต้องมีใบอนุญาตเกี่ยวกับการตั้งวัดเนี่ยต้องมีใบอนุญาตเกี่ยวกับที่ดินไม่ว่าจะเป็นที่ดินของสาธารณะเนี่ยหรือว่าสปกสปกอะไรต่างๆหรือสทกหรือว่าอะไรต่างๆที่เป็นออกเอกสารสิทธิ์ผู้ที่ เป็นเจ้าของเนี่ยต้องยกให้วัด เนี่ยไอ้สำนักสงฆ์เนี่ย อันนี้ต้องขึ้นอยู่กับกฎหมายพรบสงฆ์เลยนะอันเนี้ยไอ้วัดกับสำนักสงฆ์เนี่ย ซึ่งจะต้องเป็นที่ที่เป็นยกให้วัด พร้อมที่ยกให้วัดหรืออนุญาตให้ตั้งอนุญาตถึงจะออกใบตั้งวัดได้ใบตั้งวัดเนี่ยสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติจะเป็นคนออกมาตั้งแบบมหานิกายหรือธรรมยุทธ์ก็จะต้องขึ้นไปแต่ละสายแต่ว่าที่ใบที่ตั้งวัดเนี่ยจะต้องออกจากสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติถ้าในระดับที่ก็เป็นระดับจังหวัดระดับภูมิภาคเนี่ยต้องเป็นของระดับจังหวัด ผู้ที่ขอตั้งได้จะต้องเป็น ระดับ ท่านเจ้า คณะจังหวัดนะ <laughs> เป็นระดับจังหวัดนะเนี่ยที่ถึงจะนำเสนอไปขอตั้งได้คือเราต้องขอไปที่แต่ละนิกายก่อนแต่ละนิกายจะไปขอที่สำนักพุทธอีกที่หนึ่งเนี่ย ที่อยากจะ เน้นย้ำก็คือว่าไอ้สำนักสงฆ์เนี่ยจะต้องมีใบขอตั้งแล้วนะ มีใบขอตั้งมีที่ดินมีอะไรเรียบร้อยแล้วนะมีที่ดินมีอนุญาตที่ดินอะไรเรียบร้อยถึงจะเป็นสำนักสงฆ์ได้นะอันนี้ขึ้นอยู่อันนี้ สามารถที่จะปฏิบัติได้เหมือนกับวัด เหมือนกับวัด นะ กิจการอะไรที่เกิดขึ้น เรื่องเงินเรื่องทองเรื่องอะไรไม่ต้องเสียภาษี <laughs> ไม่ต้องเสียภาษีเพราะว่า เป็นอยู่ในพรบสงฆ์ได้รับการยกเว้นภาษีรายได้ที่เกิดขึ้นในวัดต่างๆแต่ว่าส่วนที่พักสงฆ์เนี่ย มันเป็นที่กัปปวนา <laughs> กาลปนาชื่อ <laughs> เดี๋ยวที่กาลปนาที่กาลปนาคือที่ที่เป็นของใครก็ได้เป็นของรัฐก็ได้หรือเป็นของเอกชนก็ได้นะที่ตั้งขึ้น ที่พักสงฆ์เนี่ยมันไม่ได้เป็นที่ที่ จะต้องเป็นของวัด นะแต่ว่าเป็นที่ที่ยกขึ้นให้ มาให้สงฆ์ทำนะ มาให้สงฆ์ทำผลประโยชน์เนี่ยจะเป็นของวัด เป็นของที่พักสงฆ์ ผลประโยชน์เนี่ยยังเป็นของที่พักสงฆ์นะก็เป็นที่เขาเรียกว่าที่ กรัปนานะ เป็นที่ของเอกชนอยู่แต่ว่าผลประโยชน์ที่บนเหนือที่ดินเนี่ยเป็นของ สงฆ์อันนี้คือที่ กัปปวนา ที่พักสงฆ์เนี่ยไม่ขึ้นตรงกับ เถรสมาคมนะไม่ขึ้นตรงกับพรบนะไม่ถึงยังไม่ได้เป็นที่ที่จะต้องไปพรบอันนี้ถ้าหากว่ามีรายได้ มีอะไรก็มาต้องเสียภาษีไอ้คนที่เป็นเจ้าของที่ดินเนี่ยเรียกได้ พระหรือว่าไอ้คนที่จัดการเรื่องรายได้อะไรที่ในที่พักสงฆ์เนี่ย อันนี้ต้องเสียภาษียังเป็นเอกชนนะเป็นของเอกชนเป็นรัฐรับ ยังไม่เป็นที่พักสงฆ์ก็ยังไม่เป็นที่ที่เป็นยกเว้นภาษีเพราะว่าไม่ได้อยู่ในพรบที่ไม่อยู่พรบถ้าเป็นของเอกชนทั่วไปที่กบนาหรือว่าที่ของเอกชนทั่วไปยกให้เป็นที่พักสงฆ์อย่างนี้นะ อีกอันหนึ่งที่มี คน สงสัยกันเยอะก็คือสถานปฏิบัติธรรม สถานปฏิบัติธรรมเนี่ยมันทำได้ตั้งแต่ที่เป็นวัดอยู่ก็ทำได้นะเป็นวัดก็ทำสถานปฏิบัติธรรมได้ สำนักสงฆ์ก็ทำสถานปฏิบัติธรรมได้ที่พักสงฆ์ก็ทำสถานปฏิบัติธรรมได้ ชื่อสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยคือมันเป็นชื่อรวมๆกลางๆเนี่ยส่วน ที่จะเป็นการเป็นวัดจริงๆเป็นสำนักสงฆ์หรือเป็นที่พักสงฆ์เนี่ยจะต้องไปดูว่าเขามีใบตาตั้งหรือเปล่ามีตั้งใบตั้งวัดไหมถ้ามีแค่ใบตั้งวัดอย่างเดียวเนี่ยเป็นสำนักสงฆ์ แต่ว่าถ้ามีใบวิสุงคามด้วยเนี่ยอันนี้เป็นวัด ได้มีอันนี้ถ้าตั้งมีสีมงสีมาอะไรต่างๆนี่ก็เป็นวัด แต่ว่าถ้ายังไม่มีสีมงสีมาอะไรต่างๆเนี่ยแค่ตั้งวัดแค่เป็นใบตั้งวัดเป็นสำนักสงฆ์ทั้งสองอย่างเนี่ยขึ้นอยู่กับ กฎหมายนะกฎหมายส่วนที่พักสงฆ์เนี่ยไม่ได้ขึ้นอยู่กับกฎหมายนะเป็นที่ ที่มอบให้สงฆ์ ดูแลเป็นที่พักสงฆ์แค่นั้นเองนะ ส่วนสถานปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นเรื่องทั่วๆเป็นเรื่อง เป็นชื่อนะเป็นชื่อที่ใช้โดยทั่วๆไป ก็เป็นได้ทั้งวัดเป็นได้ทั้งสำนักสงฆ์แล้วก็เป็นทั้งที่พักสงฆ์เนี่ย คราวนี้ที่วัดที่ธรณีสงฆ์นะก็ที่ กับ กาลปนาไปออกเสียงไม่ค่อยถูก ที่วัดเนี่ยคือที่ที่ยกให้วัดวัดเนี่ยเป็นฐานะกลางนะ ไอตัวถ้าเป็นที่วัดแล้วเนี่ยจะต้อง อยู่เป็นทรัพย์สินของกรมศาสนาเป็นของไอสำนักพุทธศาสนาแห่งชาตินะ ที่ดินที่เป็นของวัดเนี่ย เป็นของ หลวงเป็นของไอ้สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นคนดูแลไม่ใช่ของที่ของเจ้าอาวาสนะไม่ใช่ที่ของชุมชนนะ ไม่ใช่ที่ของชุมชน พอถ้าตั้งวัดแล้วเนี่ยเป็นที่วัดแล้วเนี่ยมันจะต้องเป็นของวัด ของสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติเป็นผู้ทำเพราะนั้นวัดที่ตั้งขึ้นมาเนี่ยถ้าหากว่าคนผู้ที่เขาจะต้องการตั้งวัดเขาก็จะตั้งวัดขึ้นมาแค่พื้นที่ที่พอตั้งวัดคือมีวิสุงคามนะส่วนที่เหลือจากนอกนั้น เขาจะเรียกว่าที่ธรณีสงฆ์คือเป็นที่ของวัดนั่นแหละแต่ว่าไม่ใช่ที่ไปอยู่ อันนี้ก็ยังเป็นที่ของกลางนะธรณีสงฆ์เนี่ย แต่ว่าไม่ใช่เป็นที่วัดที่ขอตั้งวิสุงคามนะเป็นที่ที่ธรณีสงฆ์ที่ เป็นที่ของวัด เป็นที่ของวัดไม่ใช่ที่หลวง นะเป็นที่ของวัดนะซึ่งก็ อยู่รวมกันนั่นแหละแต่ซึ่ง อันนี้เนี่ยมันแล้วแต่กรณีของเขาที่ไปทำไอ้เรื่องของแค่ว่า ไปทำ มูลนิธิอะไรต่างๆที่เขามาทำวัดเป็นที่หลังเพราะว่าถ้าหากว่ายกให้วัดที่เนี่ยยกให้วัดหมดเนี่ย มันจะเป็นที่วัดหมดเลยนะกรณีที่ว่าการเถียงกันไม่ว่าจะเป็นวัดนาป่าพงวัดอะไรที่เขาทำกันยกแต่นี่ให้ศาสนาเนี่ยพอยกให้ศาสนาแล้วเนี่ย ไม่ใช่เป็นที่ของเจ้าอาวาสอีกแล้วนะถึงแม้คุณจะเป็นคนให้ ก็ไม่ใช่ที่ของคุณอีกแล้วมันเป็นที่ของวัดของไอ้ส่วนกลางแล้วนะ เขาจะพอเป็นวัดแล้วเนี่ยเขาจะสั่งใครมาเป็นเจ้าอาวาสก็ได้นะ เถรสมาคมมีสิทธิ์ที่จะบริหารจัดการวัดแต่ละวัดสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติสำนักพุทธศาสนาแห่งจังหวัดเนี่ยเขาก็ตั้งเจ้าอาวาสตั้งอะไรไปอยู่ได้แล้วถ้าเป็นวัดแล้วนะวัดที่มีวิสุงคามแล้ว ถ้าแค่มีใบตั้งวัดเนี่ย ทางให้ทางนิกายแต่ละนิกายเนี่ยสำนักสงฆ์เนี่ยให้แต่ละนิกายแต่ละนิกายเป็นคนดูแลหาคนไปอยู่ตาม ปกติตามทั้งแต่ละนิกายเพราะว่าเป็นแค่ที่ตั้งวัดนะเป็นแค่ใบตั้งวัดนะแต่ว่าไม่มีวิสุงคามนะ อันนี้เนี่ยเถระเขาจะไม่มายุ่งก็จะให้พวกเนี่ยไอ้ทีมจังหวัดเขาดูแลกัน ส่วนที่พักสงฆ์เนี่ยอยู่ ที่เราเห็นกันอยู่เนี่ยบางทีเนี่ยอาจจะดังมากหรือใหญ่มาก เป็นสถานที่ปฏิบัติธรรมก็ดีอะไรก็ดีที่ตามอยู่ตามภูเขาเป็น100 ไร่200 ไร่ต่างๆเนี่ยอันนี้เป็นแค่ที่พักสงฆ์เนี่ย เป็นที่ กาลปนาจะไปว่าเขาว่ามันเป็นเขาอาจจะตั้งชื่อว่าวัด ชื่อเขาอาจจะเรียกว่าวัดแต่ว่า ตัวของไอ้ที่ดินเนี่ยมันไม่ใช่ที่ของวัดมันไม่ใช่เป็นที่ที่ทางสำนักพุทธศาสนาแห่งชาติจะไป ยุ่งย่ามอะไรเขาไม่ได้นะ เขาอาจจะเป็นมันเป็นอยู่ในรูปแค่ สถานที่ปฏิบัติธรรม ที่เขาทำกันขึ้นเองในเอกชนเขาทำกันขึ้นไปเองนะเป็นที่ฐานที่ปฏิบัติธรรมอันนี้เป็นของเอกชน เป็นที่ กรัปนาหรือว่าที่เอกชน ที่กรัปนาเนี่ยยังเป็นที่ที่เป็นประโยชน์ของสงฆ์อยู่นะแต่ว่าที่เป็นที่สถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ย เป็นที่ของเอกชนเลย นะก็มีนะที่สถานที่ปฏิบัติธรรมเนี่ยเป็นไปได้ตั้งแต่วัดเป็นทั้งสำนักสงฆ์เป็นทั้งที่พักสงฆ์และเป็นที่ของเอกชนเลย ที่ของเอกชนนี่ถ้าเขาจะมีรายได้อะไรเกิดขึ้นมาก็ต้องเสียภาษีตาม กฎหมายแพ่งพาณิชย์นะไม่ได้มายกเว้นตามพรบสงฆ์เนี่ย เพราะนั้น ก็เลยจะมีการเถียงกันในเรื่องของอันเนี้ยที่ว่าไอ้พระไอ้วัดได้รับ อะไรนะ <laughs> วัดเนี่ยได้รับ เงินมาแล้วก็จะไปบริจาคกันบริจาคนี่เนี่ยถ้าหากว่าเขาไม่มีใบตั้งวัดนะ เขาเป็นแค่สถานที่ปฏิบัติธรรมหรือที่พักสงฆ์นี่ไปเอาเขาไม่ได้นะ แต่ว่าเขาจะต้องมีหน้าที่ไปเสียภาษีเอาเองนะ เราไม่มีหน้าที่เสียภาษีตามกฎหมายแพ่งพาณิชย์ไม่ได้ยกเว้นการเสียภาษีเหมือนกับใบตั้งวัดนะ เพราะฉะนั้นมันจะมีการซับซ้อนกันอยู่ จึงจะได้เอาความรู้เนี่ย <laughs> เอาความรู้แบบบ้านๆนะมาเล่าให้ฟังว่าถ้าหากว่า เป็นวัดจริงๆเนี่ยที่วัดของเราบางคนวัดอยู่ตามหมู่บ้านต่างๆก็ยังไม่เป็นวัดก็มีนะแต่ตั้งชื่อว่าวัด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 อยู่ทั่วไปเนี่ยอยู่ตามหมู่บ้านอยู่นะตั้งชื่อวัดยังไม่เป็นวัดไม่มีใบตั้งวัดก็มีนะแต่ว่าตั้งเป็นวัดเป็นวัดของชุมชนวัดของชาวบ้านอันนี้มีศักดิ์ศรีเท่ากับที่พักสงฆ์นะ มีศักดิ์ศรีเท่ากับที่พักสงฆ์เนี่ยนั่นเองไม่ได้เป็นวัดไม่ได้เงินที่บริจาคอะไรเข้ามาเนี่ยไม่ต้องไปห่วงว่าเขาจะ มายึดมาเอาอะไรต่างๆไม่มีเนี่ยมันทำไม่ได้เพราะว่าวัดที่ไม่มีใบตาตั้งวัดเนี่ย วัดที่ไม่มีใบตาตั้งวัด อันนี้เนี่ยยังไม่อยู่ในพรบสงฆ์ เป็นเพียงที่พักสงฆ์หรือว่าจะเรียกว่าสถานที่ปฏิบัติธรรมอะไรก็แล้วแต่นะส่วนถ้าเป็นที่วัดแล้วหรือเป็นที่ธรณีสงฆ์แล้วหรือว่าที่กาปรณาที่ยกให้สงฆ์เป็นผู้ดูแลไม่ใช่เป็นที่พักสงฆ์นะเป็นที่ไอ้ กัลปนาเนี่ยมันก็มีสองระดับนะคือระดับหนึ่งคือเป็นที่ที่ไป ให้สงฆ์เขาดูแลแล้วอันนี้ก็สงฆ์ก็ต้องไปเข้าสู่กระบวนการของไอ้ธรณีสงฆ์นะส่วนที่กัปปรณาที่ยกให้ขึ้นมาเพื่อให้ทำเป็นที่พักของสงฆ์เฉยๆนี่ก็เป็นแค่สถานที่ปฏิบัติธรรม อันนี้ก็ ฝากไว้ สำหรับผู้ที่ ฟังข่าวแล้ว มัน นึกว่าวัดของเราจะต้องโดนตรวจสอบจากสำนักพุทธทั้งหมดเลยก็ไม่ใช่นะบางทีทำไมไม่เห็นสำนักพุทธมายุ่งเกี่ยวอะไรกับวัดของเราเลย อันนี้เขาก็ไม่เราไม่มีใบตั้งวัดนะไม่มีใบตั้งวัดเขาก็ยังไม่มายุ่งกับเราเพราะว่าเราไม่ได้อยู่พรบนะไม่ได้พรบ ไม่จากเป็นวัดบ้านวัดที่อยู่ในบ้านที่เราตั้งขึ้นมาก็แล้วแต่นะหลายปีมาก็แล้วแต่นะถ้าไม่มีใบ ตั้งวัดเนี่ยยังไม่ถือว่าเป็นวัดนะ วัดที่ถ้ามีแค่ใบตั้งวัดเนี่ยเรียกว่าสำนักสงฆ์นั่นเองนะ จะไปเรียกว่าวัดเลยก็ไม่ได้นะนั่นยังไม่ผิดไม่ถูกยังไม่ถูกกฎหมายนะ ถ้าจะถูกเรียกถูกจริงๆคือเรียกสำนักสงฆ์ ส่วนที่พัก ส่วนที่เป็น เราเรียกสำนักสงฆ์สำนักสงฆ์ต่างๆนี่ไปอยู่ตามป่าตามเขาที่เรียกสำนักสงฆ์น่ะจริงๆเนี่ยไม่มีใบตั้งวัดไม่มีใบอะไรเนี่ยก็เป็นแค่ที่พักสงฆ์นะ เป็นแค่ที่พักสงฆ์ยังไม่ได้เป็นสำนักสงฆ์สำนักสงฆ์ก็คือเป็นวัดที่มีใบตาตั้งเนี่ย ยังมีศักดิ์ศรีแค่สำนักสงฆ์ อันนี้ก็จะฝากไว้สำหรับ พวกเรานะที่ <laughs> ไปหลวงพ่อก็เพิ่งไป ดูรายละเอียดตอนเป็นสอบนี่แหละว่าเขามีการจัดระบบกันยังไงนะอันนี้ถ้าจะเอาความละเอียดจริงๆก็ไป ปรึกษาคุยกันกับทาง ถ้าหากว่าแต่ละสายในสายธรรมยุทธ์สายมหานิกายก็ไปที่ทางสำนักของแต่ละสายก่อนนะแล้วค่อยไปที่สำนักพุทธศาสนาแห่งชาติที่เป็นตัวรวมกัน